เงี้ยเฮีย เพิ่งมามันแข่งตั้งแต่กี่โมงแข่งตั้งแต่บ่ายสามครับน้องแชทพรุ่งนี้ฝากกันสักนิดนึงพรุ่งนี้บ่ายสามเรามีนัดกันนับที่ช่องบาสนะนิดนึงทีมไทยฝากช่วยกันดูสักนิดนึงบอกเพื่อนบอกอะไรเข้ามาเปิดทิ้งไว้เฉยก็ได้ได้ drop ด้วยนะผม เออได้ drop ด้วย โอเคไหมจบขายตรงมาปะเนี่ยเอ้ยไม่ได้จบขายตรงน้อง นั่นแหละฝากกันสักนิดนึงให้เขาเห็นยอดหน่อยว่าเออคนไทยก็ยังสนใจเกมนี้อยู่เผื่อในอนาคตมันจะมีทัวร์อะไรมากขึ้น บอลเร็วยังแพ้โอทูที่เป็นที่สองแล้วเจ้าที่สองไปชนะแฮมมันเป็นไปไม่ได้เอาแข่งแล้วเหรอไวจังใช่ครับ มึงเชื่อกู
Welcome back, everyone, to Flash Ops Holiday Showdown, day number one, match number three.
ชาวสวนชู จอบโอเคปะ เนี่ย อันนี้รายการตลาดมาขายเก่งเก่งขายเก่งเก่ง
Currently, things Vesta Crew struggling to survive with a two zero score, of course, for the hamsters. Deadly, bloodthirsty hamsters so far.
แค่พวกมึง เชื่อใจกูแล้วรอดู
Unknown. Where are we headed?
โอเคปะ
Do we have a spoiler?
พวกมึงรอดูจบ จบตึงๆ
Well, it's out of the two.
ไปเที่ยวเกาหลีไปเดินที่ไหนดี
Uh,
กูอยากรู้เหมือนกัน
I do.
Okay.
แต่เฮียดามนี่
So, uh, do I have permission to spoil this time?
น่าจะคิดแผนท่องเที่ยวไว้แล้วล่ะแต่จะแพ้พวกเนี้ย
You always do.
เชื่อไปสาม
But sometimes I, I sometimes I remember.
รอบละ เอโคเคยโดน nerf ยังวะบัส ไม่รู้ว่ะ
Okay, but it's gonna be New Junk City, so we're not gonna
ไอแม่เอโคเคยโดน nerf ยัง
Flashpoint.
have a lot of Sarfasa today.
<laughs> We have a lot of hamsters.
เชียแฮมสเตอร์ไอ้ทาน อุ้ยน่ารักจังอ่ะเนี้ย
Ooh, that's a that's
Is that it, are those color from the blood?
น่ารักจังอ่ะ ไม่ได้หมายถึงหนูนะหมายถึงนาลี
<laughs>
yeah, I think
Or
<laughs> ห้ามคลิป
that's a
you see the
นะไอ้สัตว์
blood.
hand?
Yeah, that's a bloody hand.
ห้ามคลิปนะ ไอ้เหี้ย
You see the hands of those hamsters?
Well, so the so the hamster on the right is kind of like the cute version of the hamster, and then the
อย่านะ พวกมึง นี่เหี้ยโดนนะ
second, uh, the one on the left is uh,
โอเคปะเรารู้กันแค่นี้พอ
the blood, and uh, like after
นี่ไม่ต้องเรียกข้าวไม่ต้องยุ่งน้อง
Blood-stained on.
post meal hamster.
เย
That's what I'll say.
้
But um, jokes aside, Hamster is looking forward
ไม่นะ ดำไม่ได้คิดไม่คิดแผนที่จะ ไปแข่งเลยเที่ยวอย่างเดียวเออสมควร
to complete the three Overwatch trend from today.
แหละ เฮีย โดนฟันกลางหลังพวกกูไม่โดนนี่เออพวกกูไม่โดน
Um, unfortunately for uh, Vesta Crew right now,
เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยกล้องเกาหลีแม่งคือ production แชทมึงฟังกูนะ
they don't seem to find like.
production เกาหลีคือของจริง แต่ละกล้องที่เขาซูมไป คืองานละเอียด <laughs> นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่กูยังดูแข่งกับอ้วนอยู่มึงเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยตากล้องแม่งของดีเอา
Still not the worst time. We can always go back and rewatch it, but it's only day number one.
ไอ้เหี้ยตากล้องแม่งของดีจริง ไอ้เหี้ยงานวาดเนี่ยของดีจัดเลย
Make sure to keep on watching until the end, plus day number two and three, because we'll have more Flash Ops action for the entire weekend,
<coughs> นี่นี่คือ เหตุผลว่าทำไมเราถึงดูแข่งโอ๊ต แล้วมันสนุกไป กล้องชัด ใช่กล้องชัด
and all the players actually coming offline, which is, I think, one of the biggest
เฮีย ดาแชมป์บัสโกนหัวนะแชมป์บัสโกนหัว
uh,
กูโกนเลยอะเฮีย
advantages for players and also the audience,
เกาหลีเขาเทปมันมีตรงหน้างาน ก็ง่ายดีรออะไรอะ
including you guys online, to see these players
Yeah, I mean,
เฮีย
live in the studio.
ในเกมดีพวกผม
mm-hmm.
ใส่ว่าเป็นนักท่อง
Like I think it's definitely a special feeling for both the players and the fans alike.
เที่ยว พวกผมก็ ทำตามนั้น <laughs> นิว
So as I um as I spoiled, it is indeed New Junk City.
จักซิตี้อะเช็ดมา อ่ะถ้าถ้า fight กันปกติถ้าไม่มีลูซิโอได้แค่สอง
Uh, well, I, like I like at this point, Hamster can probably play anything they want.
fight มีลูซิโอได้สาม fight อย่างที่บอกอ่ะถ้าไม่มีลูซิโอ เหลือกี่ fight สองสี่วิหก
Like it,
วิ
I, I, I think they still won't have a problem at this point.
เช็ด ถ้ามันไม่ลูซิโอเหลือหก วะ
It's gonna be Vesta Crew that's I
เย
think
้
they still probably will stick to the dive.
ถ้ามัน ไม่มีลูซิโอเหลือหกวะแต่มันเล่นลูซิโออยู่
I, I think maybe a little bit of the more doofus dive-ish
แล้วใช่ไหมล่ะ
Okay.
instead of the Winston dive.
มันมันน่าจะเล่นลูซิโออยู่แล้ว
But still, it, it They need to find an answer against the aggression to Leonopteryx because Leonopteryx is getting picked out.
ไอ้เหี้ยมันมันน่าจะมี ลูซิโอแหละมันมันต้องเล่นลูซิโอ เว้ย
Like, again, it's un- it's not Leonopteryx's like personal fault.
ปกติเขานิยม ลูซิโอกันแต่เนี้ย
It's just like their style of play of sending their tank first and then
ไอ้เหี้ยดู ดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดูก่อนว่ามันเล่นโอเปล่า
slowly uh, following up is not working against
ถ้าไม่มี โอมึงตีไปเลยเลยสองไฟ
the ham uh, the hamsters right now.
ไอ้เหี้ย
So
ใครเชื่อใจไหมขอให้เจอแบบกู
either they play a more grouped up composition, maybe like the Orisa composition, or maybe even the Junker Queen,
มั่นใจ หน่อยแชทมั่นใจหน่อย เชียร์ทีมไหนครับพี่เชียร์ทั้งสองทีมเลยตอนเนี้ย
or they find an answer to
ไอ้เหี้ยจบคู่นี้บิดไหมครับจบคู่นี้ไม่ไม่ได้บิดน้องแต่ต้องพัก
the Bastion.
Maybe
เสียงเพราะว่าพี่ต้องพากอีกสองวัน ครับน้อง
the teams need to go
พากดาร์ฟแล้วก็เดี๋ยวพาก final อีก
off the steady straight road a little bit.
นี่ไงมันมีลูซิโอแชท
Oh wow, okay. I I'm I'm hitting a lot of these <laughs>
แฮมสเตอร์ fighting นะดือเซ
I'm hitting a lot of these predictions today. So Vesta Crew is indeed,
เชียร์แล้วแม่งเล่นโอลิซ่าแปลก
they understand, at least um it's they understand
ดี เฮีย ตอนผมมีรีวิวเสร็จแล้วผมเดินออกมามี
that what their problem is.
เอฟ ซี มารอด้วยเขาบอกสู้ๆนะแบบเป็นภาษา
So that's a very bright start.
ญี่ปุ่น ไอ้พวกมาเร็วอ่ะ
And Hamster, again, they're just playing whatever they want.
เออ
Uh, like, we don't usually see a lot of Lucia Mora with
อ่ะรอดูแชท
the Sigma. This is usually Origami
ไอ้เฮียแล้วมันเล่นแชทโมยล่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
Ramattra composition.
ไอ้แฮมสเตอร์เล่นคอมโยน
But again, Hamster at two zero,
ไอ้แฮมสเตอร์เล่น คอมโยนได้อยู่ได้
at like comfortable
อยู่
two zero, they just play whatever they want.
มั่วมั่วไอ้แฮมสเตอร์มั่ว
And Vesta Crew,
มันควรจะเป็นแรม
this composition looks a lot more sense.
แต่เฮียนี่เล่น ซิกมาไม่เป็นไร
Like, it's not like they sent they're sending Leonopteryx like to like to do one v five first and then do a four v five.
โยนโยนโยน กูให้ กำลังใจอยู่ กูให้กำลังใจอยู่แบบ หุบปาก
And it's this is going to be a more grouped up composition.
กู ให้กำลังใจพวกสอง อยู่ไอ้เหี้ยการตลาดเพื่อน
And
มึงเข้าใจป่ะขายของแล้วโบเบอร์เอาไปหนึ่งครับชิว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 
Yeah, with the Orisa,
ไม่เป็นไรแล้วได้สามไฟชิวชิว
Young gets picked up early, and Stalker with the push, with the sustain.
โอเคป่ะ ชิวชิวเลย
They like to push
การตลาดเลยแม่การตลาด หุบปาก
uh, where it hurts the most. And Hamster's taking another big lead with winning this early team fight.
ไอ้เหี้ยหลอกให้ลุ้นไอ้ บ้านหลอกกู
yeah, once again,
ไม่มันเหลืออะ
like the composition for Vesta Crew made sense, but necessarily that does not necessarily
เก้าไฟเหลือแปดไฟพวกมึงนับเลย อะ เหลือแปดไฟ
a win. Vesta Crew
อ่ะพวกมึงนับเหลือ แปด
moving towards the Ramattra rush also, um,
เหลือแปดละอะ เหลือแปดพวกมึง นับพร้อมกูเลยเหลือ
which makes sense, which makes actually more sense than the Orisa against the Sigma composition.
แปดเพื่อน ไอ้เฮียขอแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับแปด
However,
ครั้งอะ
uh, if you look at the ultimate charges, the uh, changing compositions means that you have to give up a little bit of your ultimate charges, and that might necessarily, might possibly mean that they have to give up one more fight or
เหลือ เหลือแปดแชทเหลือแปด เหลือแปด ไฟ ขอแค่ไฟเดียว
Yeah, caught the rotation.
two.
Off to the side.
มันได้จริงๆแชทมันได้จริง
Now,
นี่เฮียฮันบีแตก
on Ramattra.
เป็นไงสต็อกเกอร์ตาย ไปหนึ่งแชท
Just taken down early.
สต็อกเกอร์ตายไปหนึ่งสต็อกเกอร์รู้ไปแล้วไม่เป็นไรเสียลูซิโอชิวๆ
But the Coalescence from Blizzard
เสียลูซิโอชิวๆจัดชิวจัด
is zoning out
เอาโบเปอร์ไปสอง
Oh, man.
Vesta Crew and taking down Undersea with that Blizzard cast, and
เอา เอา
Exactly.
เอา
Blizzard's not doing a lot of work.
เอา
Leonopteryx under a lot of pressure, actually going down.
ไม่เป็นไร เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
So despite using the Blizzard, Vesta Crew is going to give up and once again another fight, and Hamster is probably going to secure point at the first uh, point.
เหลือเจ็ด เหลือเจ็ด เหลือเจ็ดแล้ว เหลือเจ็ด
Yep, and another
เหลือเจ็ดเจ็ดเหลือเจ็ด
on the Daisy.
เฮีย
Following up with Young.
ไม่เจ็ดแล้วด้วยเหลือหกแม่ง ไฟกันนานไอสัตว์
Final death. And the first point going to Hamster with that long Spawn.
หกไฟแชทหกไฟหกไฟ โลไฟชิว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 หนึ่งในหกหนึ่งในหก
The good news for Hamster.
โอกาสหกครั้งขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวไม่ยาก
News for Hamster. What is it?
Well, um, the good news for Hamster is that they only they won everything
โอเคปะ ไม่ยากไม่ยาก
the Coalescence. So they
ขอแค่นั้นแชทขอแค่นั้น
Like it's not that
ไอ้เหี้ยหกครั้งขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
Right now, everyone except Stalker and Fielder. Well, Fielder
ไอ้เหี้ย
used his ultimate, so
มึงเชื่อกูแชทมึงเชื่อกู
uh, obvious. But Stalker didn't even get a chance to charge his ultimate because everyone died before he can have
ไหวชิวไหวชิว
deal damage. So I think what Hamster is probably going to do is that they
แล้วโคมาก่อนโคมาก่อน
coming from Vesta
ไอฮาบินไอฮาบินหนีไปไหนไม่รู้
Okay, first
แล้วถอยหมดถอยหมดแชทกำลังจะได้เปอร์เซ็นต์แชท
Even with that,
แชทกำลังจะได้เปอร์เซ็นต์
okay.
กำลังจะได้เปอร์เซ็นต์แม่งไม่ให้วะ
Plus target.
เฉียเฮปเปอร์เอาไปหนึ่งไอ้สัตว์จะได้อยู่เลยเห็นปะ
Here at least, but maybe
ไม่ไม่ไม่จะได้ละ
four seconds.
เฮ้ยแม่งไม่ให้วะ
Pretty okay.
ทำไมซิกมาไม่เล่าบัสไม่รู้แม่งแล้วตอนนี้กูลุ้นแทนละเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันมาเลย
The end, um, Hamster is just
เฮ้ยแม่งจะได้เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
I know.
หนึ่งเสียวะดิพวกมึง
So
เสียวะดิพวกหนึ่งอ่ะจิกตีนกูหมดเลยตอนตะกี้
Daisy was left alone on the side.
เฮีย
What's also really sad
เหลือห้าไฟต์แล้วแชท
side of Vesta Crew is that Leon
Yeah, you did sound sad.
หนึ่งหนึ่งในห้า
I mean, I
หนึ่งในห้าชิวๆเพื่อน
because
หนึ่งในห้าชิว
because it looks like this is going to be a three Overwatch once again.
ๆดิดเอ็นนาวมาดิดเอ็นนาวมาหนึ่งในห้าฮันบินเอาไปหนึ่ง
Second Coalescence
โอ้ยเฮ้ยเทรดขึ้นมาเทรดขึ้นมาสวยๆอยู่สวยๆอยู่ช็อตนี้
Using the overclock, maybe to
โอ้ยชิโยเฮียไดซี่
But Proper
ปอปเปอร์ยิงกันตีไปหนึ่งปอปเปอร์
takes down
Popper.
Proper taking down
เหลือสี่ไฟแล้ว
Uh, with that overclock and
เหลือสี่ไฟแล้ว
Regroup once again. One more stagger and it's gonna be point
เฮีย
secured. Second
เหลือสี่ไฟแล้วแชท
secured. If, even if there isn't any staggers, it's probably gonna be last fight territory.
ไอ้เหี้ยหนึ่งในสี่หนึ่งในสี่ชิวๆชิว
Uh, I don't think
ๆไอ้เหี้ยสี่ไฟมันจะไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะ ถูกไหม
See if Vesta Crew can make
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ได้สักเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก
Oh, and
ชิปโปเปอร์ไปหนึ่ง
Is that headshot from Proper once again? Caught off.
เย้โปเปอร์มันเอาไปหนึ่งเฮ้ยเฮียมีแตกเฮียมีแตกแต่พอยทันไหมโอ้แต่พอยไม่ทันนี่ตัดโอ้ถ้าแต่พอยได้แล้วไม่ปล่อยแน่
Has the Coalescence does not
Stalker buying some time.
find any kill.
โอ้
Stalker take, is taken down, but the point is conceded.
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
I don't think that this is necessarily a C nine.
เหลือสามไม่ก็สองตอนเนี้ย
Uh, they used all the one fight that Vesta Crew won against Hamster. They still
เหี้ยเหลือเหลือสามไม่ก็สอง
Objective. Remember,
เชียร์แล้วแม่งไม่เสียตีด้วย
Yes, of course, winning team fights is very important in this game, but in the end,
เหี้ย
what wins you games is the objective.
Can Daisy really make a
เหลือสามไม่ก็สองแชทเหลือสามไม่ก็สอง
Amazing uh, Blizzard placement.
ชิวๆป่ะวะ
Patrick surviving from the Tank and another point slightly in favor of Hamster here as they take first
แล้วโถมมาก่อน ulti
There's a Blizzard.
ulti แช่แขกแช่ซิก มาซิกมาโดนคาราตี้
See, that was a good wall as well. Blizzard, Hanbin
ซิกมาโดนคาราตี้หันพี่ใจไปก่อนหนึ่ง
good play from Undersea.
เปิด ulti เดี๋ยวนี้ ไอลีออน
They have to win this fight without using any further ultimates.
เปิด ulti เปิด ulti คิดซิกมามันคิดเลยมันไม่ยอม
Okay, Blizzard from Stalker and
ulti ถ้าเลมัน
Oh no.
ulti รอด อยู่ตะเกีย
two two traded.
โอ้โหเล ไม่ ulti วะ
And that the Daisy caught off guard from the side.
เอาเราได้แล้วเอา
No extra tools to guard the point
เอาเราได้แล้วเว้ยกูบอกพวกมึงแล้วเห็นไปสัตว์มันมีโอกาสไอ้เหี้ย
now contested.
So Undersea did kind of,
กูบอกพวกมึงแล้ว
I guess,
ไอ้ สัตว์
uh, well, stall a little bit from the flip
เป็นไงน้องๆ
and managed to get thirty-one percent, but I don't think that's really much gonna be a problem. But
กูไม่ได้ขาย ฝันไอ้เหี้ย
I think
มันยึดแม่ง
what Vesta Crew did really well is that
ไม่มีโอกาส เก้าครั้งไอ้สัตว์
they, even though they lost that fight, they extended the fight long enough uh, for to lure out a lot of the ultimates from Hamster.
ไอ้เหี้ยมันมี โอกาส เก้าครั้งไอ้เหี้ย
Now, they uh, yes, Hamster does have both support ultimates online.
ไอ้เหี้ยมันมีโอกาสเก้าครั้งเพื่อน
Uh, I think what should probably happen is that, they, yes, they start with the Golem,
เฮีย กูบอกพวกมึงแล้ว มันมันมันยาก เกินมันคือหนึ่งในล้านที่มันจะเป็นไปไม่ได้
they follow up with the Annihilation.
ไอ้เหี้ย
So they trade two ultimate for two, and then D Z cleans up.
And then
That's what probably has to happen.
Annihilation from
นี่กูบอกพวกมึงแล้ว
Oh, but Epic uses his own sound barrier.
ไอ้เหี้ย
Finally, Chio matches that sound barrier.
เปิดต่อมึงจะเปิดต่ออีกเหรอ
Daisy uses using uh, the overclock as well.
ไอ้สัตว์แล้วมันได้สองรอบเลยเอาแชทมึงดูดิ
No kills so far.
To win this fight.
No kills whatsoever from either team.
ไอ้เหี้ยกูได้มันไปสองรอบเลย
And the skirmish continues. Vesta Crew, they're able to push
ต่อต่อแม่งโยน
Down!
Is down proper. Takes that headshot.
ไอ้เหี้ยจบเลยไอ้สัตว์
Vesta Crew uses all the resources in the world, but still does not maybe is not able to take down Hamster.
ไอ้เหี้ย ได้มัวๆเอาได้คือได้ไงแชท
So Hamster is going to flip this, and with sixty percent on the line, this may be the end of Vesta Crew.
เย้ย ได้คือได้ไง เย้ยแม่งได้เว้ยเชื่อกูบอกแล้วเชื่อกูแค่นั้นแชท
Possible, and it was so close.
แถมหน่อยไม่อยากนอนเร็วแถมหน่อยไม่อยากนอน เร็ว
And it all came down to Daisy versus Milo getting that
ไอ้เหี้ยกำลังมากำลังมา
long distance headshot.
Is there an answer to Stalker Blizzard here?
ไอ้เหี้ยหนึ่งในเก้าแชทแม่งมีโอกาสเก้าครั้งแม่งเป็นไปไม่ได้หรอกที่แม่งจะแบบ
I don't think so.
seventy-eight percent.
eighty percent. This means less than ten seconds, almost
ยี่แวชโกนเปลี่ยนสีไปทั่วเลยใช่เหรอ
ten seconds-ish.
แต่เชื่อบัสกูกูได้สองแตกสองนะกูได้สองแตกสอง
Epic down. That's bad news.
No
ไอ้เหี้ยโปเปอร์เอาไปหมด
Vesta Crew.
ละโอเคจบแชท
No, no, because it's ninety-two percent. Vesta Crew
ten percent.
ไอ้เหี้ยจบแบบนี้จบ
still has to commit. They still, but Daisy is down.
Walled off.
ไอ้เหี้ยแต่เกือบนะแต่
Undersea is down.
เกือบ
And that's three point
That's
Hamster.
แชทมันหนึ่งในเก้าไอ้
G G's.
three zero win against
เหี้ย เออมันคือหนึ่งในล้านที่มันจะไม่ได้หนึ่งเปอร์พวกมึงไม่ไม่เชื่อกูไงสัตว์
and Vesta.
ถูกไหม